ต้นสตือ บางปะหัน อยุธยา 21 ไปพจน์ลาบวช มิถุนายน 2563โอเค
อย่าลงไลฟ์สดนะอย่าลงไลฟ์สดไม่เอานะอย่าลงไลฟ์สดไม่เอานะ
เลิกแล้ว สวัสดีครับ อ้าวตัง เอาตังค์กินขนม100ลุงก็จนกันไม่ได้ทำงาน3 เดือนอ่ะ ไม่ได้ทำงาน3 เดือนอ่ะนอนอยู่บ้าน เขาห้ามไปไหน ไหนเมืองมนไปไหนแล้วไม่ได้ถ่ายเลย นะ ถ่ายไม่เสร็จ สวัสดีครับไหนแล้วยังไม่ได้เข้าเลย นะ โอเค
อย่าลงไลฟ์สดนะ
รถอยู่นู่นพี่นุช ไอ้ย่า รถอยู่นู่นจอดข้างในแล้วจอดในร่มแล้ว วันเสาร์ไง เสาร์หน้าไง เห็นหลวงพ่อประกาศจริงเปล่า หลวงพ่อประกาศจริงเปล่า ฮะ นี่ไงมาแล้วเนี่ย มาแล้ว สองคนเลย อ้าวอ้าว เนี่ยอย่างเงี้ยได้ ดึงมา
หนึ่งสองแชะ แชะ
เจ๊กี่เช็คแล้ว นะ เมืองมนกะเลียม วัดต้นสตือ เดี๋ยววันเสาร์หน้าเจอกัน วันเสาร์หน้าเจอกัน
ขอความไปหน่อยจ้ะ
อ้าว หมดเรื่องตังค์ อยู่ตอนไหนวะ